ผักสลัดค่ะ ที่พี่เพาะตรงนั้นนะคะ มัน มันไม่งามเลย เป็นเพราะ เพราะดินแน่เลย แล้วมันก็ยืดค่ะ แล้วอยู่ตรงนี้ฝน ฝนตกใส่นะ เขาไม่ชอบฝนนะ เขาชอบน้ำแต่เขาไม่ชอบฝน ฝนตกใส่เขาจะไม่งาม จะไม่ขึ้นไม่สวย ทนมากค่ะ ไม่ตายแต่ก็ไม่โต <laughs> ไม่ตายแต่ก็ไม่โตค่ะ นี่ เขายืดไปหาแถง ต้นมันก็เลยยาว เนี่ย ไม่อยู่บ้านอาทิตย์หนึ่ง ต้นไม้ต้นไม้ขึ้นมาปุ๊บรับเลย ฝนก็ไม่ค่อยตก นี่ พี่เพาะต้นสาลี่ไว้นะคะ นี่สาลี่ ไม่รู้ว่า ดูเหมือนตายไปบ้างแล้วนะ พี่ไม่ได้อยู่บ้าน คงจะแห้ง ไม่มีน้ำ อะโวคาโดก็ปลูกง่ายๆค่ะ ขึ้นมาแล้วอีกหนึ่งต้น เนี่ย อะโวคาโดต้นอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีอะโวคาโดเหมือนกัน นี่ อะโวคาโดเยอะแล้วนะคะ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่แล้ว นี่ต้นใหญ่ต้นหนึ่ง นี่ต้นหนึ่ง อะโวคาโดด้วยนี่ นี่ก็อะโวคาโด กินแล้วเมล็ดก็มาใส่ใส่ไว้ในกระถางมันก็งอกง่ายมากเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่งอกได้ง่ายมาก นี่ก็ต้นสะเดา ไม่ได้เอาไปปลูก นี่มะม่วงนะคะ นี่ชมพู่มะเหมี่ยว กินเม็ดแล้วก็ใส่ใส่ไว้ในกระถางนะคะ ดูสิคะ ก็ขึ้นงอกงามดีมากเลย นี่ก็อะโวคาโดนะคะ ข้างล่างก็มีต้นหอมด้วยค่ะ มีต้นทับทิมนอนหรือเมื่อไหร่แล้วนี่ ต้นทับทิม บอนไซมะพร้าวนะคะ ไม่ได้ตกแต่งเลย มีบอนไซมะพร้าว วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ จะ อาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้วค่ะ นี่เอาไปกินได้แล้วเนาะ จะขมหรือเปล่าเนี่ย กินดูนะคะ ไม่ขมเลยค่ะ หอม วันนี้ก็ลาไปด้วยผักสลัดนะคะ ดีใจนะคะที่ได้ปลูกได้ แต่ว่าเรายัง ผสมดินยังไม่ไม่ถูกต้องนะคะ จะต้องมาปรับปรุงเรื่องการผสมดินอีกทีหนึ่งนึงค่ะ วันนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ